เอาล่ะทุกคนครับวันนี้อัปเดตใหม่มาแล้วครับเอเลี่ยนครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเรามาดูกันที่คลาสก่อนนะมีคลาสเอเลี่ยนด้วยทำเป็นเล่นอุ๊ยเดี๋ยวนะไซบอร์กครับเอาใครที่ซื้อ assassin ไปตอนนู้นตกยุคนะผมบอกเลยเพราะว่ามีไซบอร์กเข้ามาใหม่แล้วก็คือจะได้ชุดเกราะเอเลี่ยนมาด้วยแล้วก็ได้ปืนเลเซอร์สำหรับเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีเอเลี่ยนเนี่ยนะครับจนมันร้อนเกินเนี่ยอาจจะยิงเยอะจนมันร้อนเกินอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าทำให้เราได้รับ damage ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เกราะลดลงแต่ถ้าเป็นเลเวลสองก็คือจะได้ buff heal นะครับเมื่อชาร์จเต็มครับเลเวลสามก็คือเราสามารถเพิ่มพลังงานได้ด้วยการฆ่าครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าหกร้อยเพชรนี่มันก็ สองพันห้าร้อย Robux เลยนะ เอาล่ะทุกคนผมบอกเลยว่า <laughs> หลังจากทำธุรกรรมนี้คุณจะมี Robux คงเหลือ หกสิบเก้าเอาละฉันขออัญเชิญพลังแห่งไซบอร์กจงมาสถิตสู่ตัวฉันณบัดนี้ เฮ้อจากนั้นก็ขออนุญาตดูอัปเดตก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือประมาณว่าเห็นยานเอเลี่ยนนะครับบินอยู่ด้านบนป่าแห่งนี้เราไปดูเราไปดู cutscene กันหน่อยครับ มีกลุ่มลัทธิกำลังนั่งกินเค้กกันอยู่นะครับ เออวันนี้ก็ดีจังเลยนะเฮ้ยอร่อยเป็นบ้าเลยอิ่มจังเลยฉันขอ นั่งเล่นก่อนนะ เฮ้ยนั่นนั่นมาอะไรอ่ะหัวเธอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย พอแล้วทุกคนเหนื่อยวะ กลายเป็นเอเลี่ยนครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เขาบอกว่าใหญ่นะแปลว่ายานลำใหญ่ครับโอ้ใหญ่จริงใหญ่จริงเอเลี่ยนอัปเดตเดตเดต เอเลี่ยนอัปเดตก็เอา Robux กูไป สองพันห้าร้อย แล้วมันดีหรือแย่วะทุกคนมันต้องดีเดี๋ยวเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรเรายังไม่รู้เลยนะเว้ยทุกคนว่าใน map อ่ะมันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะเว้ยเออแต่ว่าเราจัดไซบอร์กมาแล้วครับไซบอร์กได้ขวานเก่ามาขวานเก่ามันไม่ได้เรื่องเลยแต่ว่าเรามีปืน อ้าวจริง กระต่ายทีเดียวก็จะกลายเป็นซากเลยครับ ของมันดีจริงๆไว้ยิงเพื่อนได้ไหมวะแบมไม่โดนครับ โอ้ยิงหนึ่งทีแล้วมี cooldown นะต้องรอ cooldown ก่อนนะครับทุกคนเรามาทำหน้าที่ครับทำงานทำงานทำงานครับหวังว่าเพื่อนๆจะไม่ออกนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆออกแล้วก็ผมก็จะใช้ชีวิตต่อไปตัวคนเดียวผมจะออกไปเปิดกล่องเลยทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนเราไม่มี challenge ครับเราแค่มาดูอัปเดตใหม่นะครับเปิดกล่องเลยผมยังต้องการปืนไหมอะทุกคน โอ้โหผมไม่ต้องการปืนดิใช่ไหมเออผมมีปืนแล้วอะผมจะต้องการปืนไปทำไมอีกอะถูกปะยิงต้นไม้พังเอาวะ ไม่พังครับอย่าเพ้อเจ้อนะใช้ขวานตัดครับเราเราอย่าเพิ่งเพ้อเจ้อ อุ๊ย โอ้ อะไรเอ่ย Back up on its way กำลังเสริมกำลังมา hologram emitter เครื่องฉายโฮโลแกรมครับ เครื่องฉายโฮโลแกรมเอาใส่นี้ได้ไหม มาบเขาให้ไม่ได้วะวางไว้นี่ครับกำลังเสริมมาแล้วจะไปกลัวอะไรครับ ผมเป็นไซบอร์กนะเว้ยกลางค่ำเมืองคืนอะไรงี้ผมยิงกวางกระจุยนะ ผมบอกก่อนนี่กระตรงกระต่ายแบม เป็นไงครับกลางคืนนี้เฮ้ยเรายิงกวางวะวะ ทุกคนเราลองไปล่ากวางไหม มันไม่น่าจะได้หรอกทุกคน อย่าคิดว่ามันได้เลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดู อุ้ยกวางอยู่นู่น โอเค ผมจะยิงกวางให้ทุกคนดูปุ้ม ไม่เป็นไรทุกคนเห็นปะผมบอกแล้วมันไม่เจ็บ เอาไปยิงหมา อันนี้นี่หมาหมาหมา แบม ไม่ได้ไม่ได้ ยิงเราต้อง cooldown ช้านิดนึง โอ้โอเคโอเค อุปกรณ์ผม overheat ครับทำให้ผมเจ็บไปด้วยเลยเมื่อกี้ รู้สึกว่าผมจะเพลิดเพลินกับปืนเลเซอร์มากเกินไปหน่อยอ่ะ มันก็แบบว่าทำให้ผมไม่ได้ฟาร์มอะไรมากมายเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนผมจะตั้งใจฟาร์มแล้วครับ อุ๊ย ตีนกระตุยอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง ขอแล้วกันนะ ขอแล้วกัน มาเข้าให้ปึ๊บ ผมว่าผมสามารถเริ่มไปช่วยเด็กได้เลยเนี่ย แต่ว่าเราไม่ต้องรีบหรอก เราขอเล่นคอนเทนต์ให้ครบทุกอย่างก่อน ผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยที่แห่งนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ในเมื่อผมมีอาวุธที่โหดที่สุดใน map ขนาดนี้นะทุกคน โอ้กูเจ็บอีกแล้วครับ ผมจะเป็นตัว damage หลักสำหรับทีมเองทุกคนนะ วินี้อะไรอ่ะ เหมือนว่าเป็นรถเหมืองนะครับ เป็นรถเข็นเหมืองครับ มีกล่องด้วยเปิดก่อน อันนี้อัปเดตเข้ามาใหม่แน่เลย สิ่งก่อสร้างใหม่ปะขวานดีเยี่ยมครับ อยู่ห่างๆ keep out ทำลายได้ปะทำลายไม่ได้หรอ เอาปืนยิงได้ไหม ตูม ไม่ได้หรอ อาจจะยังไม่ให้เข้าจริงๆแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจัดการกับ อุ้ยเดี๋ยวนะ ปืนใหญ่แปลว่ามันยิงทีเดียว damage หลายตัว โอ้ damage โดนสองตัวเลยทุกคนเป็นไง ผมว่าดีและคลาสนี้นะครับ ช่วยเด็กก่อนเลย เราช่วยเด็กก่อนเลยทุกคน โดนไปดิ อันนี้ซอยได้เลยมั้งเนี่ย มาบเขาให้โอ้ต่อไปนี้ผมคงไม่ต้องเอาของเอาขวานเอาหอกเข้าไปซอยศัตรูแล้วมั้ง ในเมื่อผมมีปืนขนาดนี้ โอ้โห โดนกันเยอะมากนะ เดี๋ยวเราต้องรอ cooldown ก่อน ไม่งั้นเราจะเจ็บไปด้วย ให้มัน overheat ไม่ได้ทุกคน นี่ไง โดนเข้าไป อุ้ยยิงติดพื้นปะโทเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกระโดดยิงเดี๋ยวกระโดดยิงฮึบ นี่เลยครับ ซอยไปเลยก็ได้ เฮ้ย เราทดสอบเกราะหน่อย โอ้ เกราะมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นปะมันโหดเท่าเกราะสะท้อนปะวะทุกคน หรือว่าโหดกว่า หรือว่าโหดเท่าเกราะไอ้นี่วะ เกราะเหล็กปะวะ อันนี้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยครับ ขวานนี้เพื่อนอาจจะมีแล้วไม่ต้องเอาเก็บหรอกโอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับ หวังว่าเพื่อนจะไม่ออกนะครับ ผมอยากเล่นยาวๆ คือมีเพื่อนเล่นด้วยมันสนุกกว่าเล่นคนเดียวดิ เด็กคนแรกมาเลยครับ ไม่ต้องขอบคุณนะทุกคนไม่ต้องขอบคุณ ผมรู้ว่าผมเก่งครับล้อเล่นนะทุกคน โอเค ไปนู่นเลย เปิดกล่องสามใบนี้ก่อนเลย ทุกคนผมยังไม่เจอเลยนะเว้ยแบบว่า ยู เอฟ โอ อืม ยังไม่เจอ โอ้หมากัดฉันทำไมล่ะครับ ผมยังไม่เจอ ยู เอฟ โอ บินขึ้นมาบนฟ้าเลยครับ มันบอกว่ามันจะมา อาจจะยังไม่ถึงวันเนาะ อุ๊ย ทุกคนดูดงนี้ ดูดงนี้ โอ้โหเหลือไว้ทำไมตัวเดียวอ่ะ อืมเมื่อกี้ถ้าหมดดงนะสวยเลยครับ ปึ๊บปลูกต้นไม้ไป โอเคเราฟาร์มของก่อนเราไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนมากเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าผมมีปืนที่กระสุนไม่มีวันหมดไงครับคือกระสุนไม่มีวันหมดแลกมากับเวลาครับคือใช้เวลา cooldown ค่อนข้างจะเยอะเลยดูดิ แต่ก็ยิงหมาบ้าสองที่ตายนะเราลองยิงโจรไหมทุกคนยิงโจร โอ้สองที่อยู่นะ โอ้โหผมเจ็บอีกแล้วอ่ะความร้อนเกินตลอดเลยอ่ะ <laughs> ยิงเพลินตลอดเลยครับโอเคกลับบ้านก่อน เราต้องมีของกลับไปให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวเพื่อนหาว่าเราเล่นแต่ปืนไม่เก็บของเลยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยทำไมอุ้ยเอเลี่ยนบุกแล้วทุกคนหู ว้าว ทุกคนครับ เอเลี่ยนมาครับทุกคนเขียวหมดเลยทุกคนครับ ไหนมาดิเอเลี่ยนมาเหรอกำลังเสริมเหรอมาดิอยู่ไหนใครสตาร์ทรถ เดี๋ยวเดี๋ยวใครสตาร์ทรถเอ้ยเอ้ยโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยโอ้ว้าว ว้าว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 เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมระเบิดอย่างนั้นอ่ะ ยิงเข้าไปดิยิงอะไรอ่ะคือมันทิ้งระเบิดมาเหรอ โอ้เช้าแล้วทุกคนอะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้เอเลี่ยนบุกเดี๋ยวขึ้นไปเก็บไฟฉายก่อนครับทุกคนไฟฉายต้องมี โอ้เดี๋ยวนะเอเลี่ยนมาตรงนี้ทุกคนเอาล่ะได้เวลาที่ไซบอร์กอย่างผมจะไปดูแล้วว่าอะไรมันมาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกับป่าแห่งนี้ผมจะเป็นคนมาสืบเองทุกคนอุ้ยเอเลี่ยนมาเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราสู้เอเลี่ยนอยู่หรอโอ้เดี๋ยวหมาอย่าพึ่งขอไปดูยานเอเลี่ยน ยู เอฟ โอ ก่อนโอ้ สวยมากทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหามุมสวยๆถ่ายรูปกันหน่อยดิครับโอเคเราเข้ามาดูแล้วมีอะไรวะเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เหรอ เราต้องทำอะไรเพื่อเปิดแน่ๆเลยครับเชื่อไหมทุกคนคืนนี้โจรบุกบ้านด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาดู ยู เอฟ โอ กันใหม่ทุกคนและในแผนที่มันมีสี่อันเลยนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ผมเข้าใจแล้วเมื่อกี้อ่ะ ยู เอฟ โอ มันตกแน่ๆเลยครับเอาแล้วเพื่อนตายอีกเดี๋ยวค่อยมาช่วยแป๊บนึงขอไปกินข้าวก่อน มีคนไปช่วยเพื่อนยังวะอีกคนหนึ่งไปช่วยละไหนใครจะมา มันจะปืนเอเลี่ยนหน่อยเป็นไงเราแต่ว่ายิงทีหนึ่ง cooldown นานชิบหายเลย นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้ผมว่าปืนปืนอันนู้นน่าจะดีกว่าของผมอีกอะ ปืนของผม cooldown นานมากอะทุกคนผมยังไม่แลกหนังหมาป่าเลยอะเล่นเอเลี่ยนเพลินไปหน่อยลืมไปแล้วว่ามีหนังหมาป่าแต่เพื่อนเรานี่ตัดไม้ไม่เก็บต้นกล้าเลยนะเว้ยผมว่าการที่เราเก็บต้นกล้านั่นเป็นสิ่งที่ดีนะเว้ยทุกคนโอ้อยากโดนปืนเลเซอร์อย่างนั้นเหรอเฮ้อไอหมาบ้า วันนี้ผมจะไปดูเอเลี่ยนตรงนี้ว่ามันแตกต่างกับสองอันบนที่ไปดูมาเมื่อกี้ยังไงนะครับผมว่ามันต้องมีสักอันน่ะที่มีอะไรให้เราทำอ่ะเชื่อว่าเอ้ยนั่นไง มีเอเลี่ยนอยู่ โอ้ ยิงไม่โดนอีกแล้ว ปืนจะโหดแค่ไหนถ้ายิงไม่โดนก็จบ นี่มันต้องแบบนี้ มันมันมันมีปืนเหมือนกัน มันมีปืนเหมือนกัน เฮ้ย เอ้ย โอ้โย อืม นี่ไง อะไรล่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย ยู เอฟ โอ จัง อ๋อ เศษเหล็ก ว้าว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  เอ้า ยิงไม่โดนหรอก เราหลบหลังต้นไม้ครับ เรา cooldown เราโผล่นี้มานิดนึง โผล่มานิดนึงแล้วเราก็โจ๊ะเขาให้ โอ้ยยิงไม่โดนแล้วยังเจ็บตัวเองอีก ร้อนร้อนความร้อนขึ้น ความร้อนขึ้นแป๊บนึง โอเค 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 หายละ หายละ เราก็โดด ฮึบ นี่ไง เป็นไง เป็นไง คนเรามันต้องมีการเรียนรู้ทุกคน เราต้องเจ็บก่อน พอเราเจ็บเราถึงจะจำเข้าใจปะนี่ครับ ลงไปดูข้างล่างดิ Ray gun โอ้ โอ้ มีปืน drop ด้วย โอ้ อันนี้ปืนเอเลี่ยนทุกคน ปืนเอเลี่ยนก็ drop เหมือนกัน ไหนลองลองลอง อ๋อ เอ้ย จะว่าไปผมว่าปืนเอเลี่ยนมัน <laughs> เอ้ย มันจะ มันจะดีกว่าปืน ปืนเลเซอร์ของผมอีกนะเนี่ย ปืนเลเซอร์แม่งยิงลูกนึงแล้วรอนานมาก แต่ถ้าเป็นปืนเอเลี่ยน เอ้ย เอา เอาเข้าไป ปืนเลเซอร์อาจจะดีกว่าแหละ แต่กลายเป็นผมชอบปืนเอเลี่ยนมากกว่าว่ะ ดูดิ ดูดิ มันเหมือนแบบมันยิงสนุกกว่า มันยิงได้หลายลูกอะเห็นปะ แล้วกลัวเนื้อมาใส่ในนี้เพียบเลย ตอนนี้เราไปดูมาแล้ว ตรงนี้ไปดูแล้ว ตรงนี้ก็ไปแล้ว ตรงนี้ก็ไปแล้ว เหลืออันสุดท้ายครับ เหลืออันสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้เราได้ปืน drop ปืนเอเลี่ยนจากตรงนี้นะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันว่าปืนเลเซอร์ของผม จะ drop ด้วยที่นั่นหรือเปล่า เพื่อนถามมีคนไทยไหม เราตอบเลย มี <laughs> มีเอาคนไทยกันสามคนเนี่ย เล่นกันอยู่สามคนเนี่ย เพื่อนบอกเล่นกับเราหน่อยนะ เอาได้อยู่แล้ว ผมอยู่ยาวๆอยู่แล้ว โอเค ผมจะไปดูฐานเอเลี่ยนด้านล่างนู่น โอ้ โอ้โอ้ อันนี้ไม่เหมือนใคร อันนี้ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมฆ่าพวกนี้ให้หมดก่อน อุ้ยโดดหลบ อุ้ยอุ้ยการต่อสู้ของเอเลี่ยน แกไม่รอดแน่ อืม เรียบร้อย โอ้ อันนี้มีทางเข้าทุกคน เดี๋ยวผมจัดการเอเลี่ยนให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปครับ โอเค ได้เวลาลงครับ เอาเพื่อนตายวะทำไมเพื่อนตายบ่อยจังวะ เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง ขอเข้าไปดูหน่อยปะว่ามันมีอะไรในนี้ อุ้ย โอ้ my god teleport ไปยานแม่ ทุกคนเราจะไปยานแม่เขาป่ะ เราสามารถ teleport ไปยานแม่ได้ แต่ว่าเรายังไม่ไปแล้วกันทุกคน เดี๋ยวค่อยไปครับ น่าจะอันตรายพอสมควร หาอาหารหน่อยนะเพื่อนบอก จัดให้ เดี๋ยวพี่หาอาหารให้นะน้องๆ หาอาหารมันก็แค่ปลูกแครอท แล้วก็เอามาทำซุปเท่านั้นแหละ มันจะไปยากอะไรแล้ว อุ๊ย หนังหมาป่ามาว่ะ จัดไปครับ หอกมา มีไรเฟิลอุ้ยถุงเอาถุงก่อน ทุกคนผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมได้ปืนเลเซอร์มาเนี่ยในคลาสไซบอร์กเนี่ยนะครับแทบไม่ได้เปิดกล่องเลยเปิดกล่องน้อยมากมีกล่องอีกตั้งหลายกล่องยังไม่ได้เปิดเลยครับมันไปติดเล่นปืนอยู่ดิตอนนี้ผมก็ได้ทำแปลงแครอทสองแปลงแล้วก็หม้อทำอาหารเรียบร้อยครับเราจะมีอาหารกินกันแล้วโอเคโจรมาได้เวลา จัดก่อนเลยโอ้โหไม่เจ็บด้วยยิงโจรไปโจรไม่เจ็บเศร้าเลยแบบนี้เดี๋ยวลากโจรมารวมกันได้ไหม เอาโจรรวมกัน โจรรวมกันแล้วก็บาบเข้าให้ นี่ไงโดดยิงไปดิ ตอนนี้เละสุดๆสภาพแคมป์ เดี๋ยวเราทำซุปแล้วเราเก็บซุปไปใช่ไหมแล้วเราก็ไปยานแม่กันดีกว่าแต่ตอนนี้ขอออกไปเปิดกล่องหน่อยไม่ได้เปิดเลย ทุกคนผมเข้าใจเลยเว้ยว่าปืนปืนเอเลี่ยนอันเนี้ยมันเหมาะกับการโจมตีหนึ่งเป้าหมายครับแบบเนี้ยมันจะรัวมากยิงหนึ่งเป้าหมายจะรัวมากแต่อันเนี้ย มันเหมาะกับการยิงหลายเป้าหมายคือถ้าเดินมาห้าคนอ่ะเป็นก้อนอ่ะยิงทีเดียวแม่งเลือดลดหมดแต่ว่ามัน cooldown นาน เออมันเป็นงั้นไปครับทุกคน ตอบกระสุนไว้ให้เพื่อนครับเราไม่ต้องใช้ละเดี๋ยวผมจะทำห้องครัวทุกคน ไม่รู้ว่าอัปเดตนี้ยังทำได้อยู่หรือเปล่านะโอเค อุปกรณ์ในการทำห้องครัวของเรา ยังทำได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราเก็บแครอทก่อนครับลองดู ใส่เข้าไปครับ เฮ้ยได้นะปล่อยให้มันทำไว้แล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะเริ่มไปดูยานแม่เอเลี่ยนแล้วว่าเป็นยังไง ไปปะโอเคทำได้อยู่เก็บแครอทตามพื้นแล้วทุกคนที่ปลูกไว้มันน้อยไปใส่เข้าไปครับ โอเคทุกคนปะผมจะปลูกยานแม่เลยครับเราไม่รู้มาก่อนว่าในยานแม่เอเลี่ยนเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่าด้วยถ้าผมตายเท่ากับคลิปนี้จบเลยซึ่งผมไม่อยากให้คลิปจบนะเว้ยผมว่าเขาคงไม่ให้เราตายง่ายหรอกมั้งจริงปะล่ะโอเคทุกคนเตรียมปืนให้พร้อมและเข้าไปเลยครับ ว้าว โอ้ โอเคเราสามารถวาร์ปกลับได้เดี๋ยวนะ Door Access กัปตันเท่านั้นโอ้โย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  โอ้มาถึงก็โดนเลย Door Access เท่ากับกัปตันเท่านั้นหมายความว่าไงผมเข้าได้ไหมผมไม่ใช่กัปตัน สแกนหน้า สแกนหน้าแล้วเว้ยโยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนหน้าไม่ผ่านโอ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วนี่กัปตันมาโอเคเอากัปตันมา ปึ๊บสแกนหน้าดิครับ อ่าผ่านเรียบร้อย อุ้ยเยอะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว โดนไปโดนไปเดี๋ยวเรา cooldown แป๊บนึง ไปเข้าเลยอุ้ยคืนนี้กวางหิวด้วยโอเคโย มันเกิดด้วยนะทุกคนมันเกิดด้วยนะเว้ย โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วทุกคน เอากัปตันมันไปใส่เลย ปึ๊บ ไม่ใช่หน้ากู <laughs> โอ้โหมันจะผ่านได้ไงอ่ะนี่ สแกนคนนี้นี่นี่คนนี้ โอเคผ่านเปิดแล้วหวังว่าคงไม่มีบอสนะ หลังมาเปล่าไม่มีโอเคไปครับ โอ้โจ โอ้มันดักตรงนู้นว่ะ เรียบร้อย มันไม่หมดง่ายๆเว้ยมีป่ะ มีไหมโอเคผมจะไปนะผมจะไปนะกัปตันมันใส่เข้าไป เปิดเปิดแล้วอุ้ยโอ้ yes yo no no ขอถ่ายรูปสวยๆก่อนไม่ได้ยังไงครับ คนดูเขาต้องการรูปสวยๆครับคนดูอยากเห็นรูปสวยๆในปกใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับคนดู โอเค ผมน่าถ่ายรูปสวยๆโอ้โจโยโย โชคดีที่มันยังใช้มีดนะทุกคนนะแล้วโชคดีที่มันตีไม่แรงด้วยไม่งั้นผมตายไปแล้วเนี่ย โอ้โหกว่าจะหมด กว่าจะไม่หมดด้วยครับหนีก่อน โอเคมาเยอะมากมีปะเนี่ย พอก่อนนะขอถ่ายรูปก่อนมองไปตรงนั้นเห็นโลกแล้วด้วยทุกคนแล้วฝนมึงตกเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ย ฝน ฝนมึงตกเข้ามาในยานได้ยังไงก่อนโอเคเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้คืออะไรวะ ไม่มีอะไรอันนี้เป็นฉากเฉยๆอันนี้เข้าได้ปะเนี่ยโอเคกลับโลกผมขอรอถ่ายรูปก่อนได้ไหมไหนๆก็มาแล้วอยากได้รูปสวยๆครับแป๊บนึงขอขอรอฝนหยุดก่อนหยุดได้แล้วครับนะขอร้องขอร้องครับผมขอร้อง กูรอก็ได้วะยืนมองโลกแล้วผมอยากกลับโลกแล้วเนี่ยโอเคฝนหยุดสักที โอเคทุกคนคิดว่ามีอะไรครับผมจะเปิดแล้วนะสาม สองไม่เปิดดีกว่าล้อเล่นครับเปิดครับไปทุกคนคิดว่ามีอะไรผมว่าปืนแน่เลยไอ้ปืนที่ผมใช้อยู่แน่เลยเลเซอร์ เฮ้ย เฮ้ยวงวงโย่สวยนะทำไมเล่นไปดีนะเว้ยกลับกลับโลกกลับโลกกลับโลก กลับไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนเราได้ดาบเลเซอร์มาเพื่อนกำลังสู้อยู่อันนี้เหมือนเหมือนผมแบบว่าทิ้งเพื่อนไปหาของเล่นเลยอะซึ่งจริงๆไม่ใช่นะเว้ยผมไปเคลียร์ยานแม่ไว้ให้เพื่อนเพื่อนจะได้เออไปไปบุกง่ายขึ้นไงไม่ต้องบุกแล้วไปถึงก็ใช้ได้เลยไปเอาของได้เลยถูกป่ะลองดาบเลเซอร์หน่อยดิว้าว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 เอ้ย ดีอะทุกคนฟังเสียงเอฟเฟกต์ดิเอฟเฟกต์โคตรดีอะไม่เชื่อทุกคนดูนะฟังนะว้าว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 เห็นป่ะ อันนี้ผมไม่ได้ทำเสียงไม่ได้ทำปากนะมันเป็นเสียงจริงๆโวโวเห็นป่ะต้องบอกเลยว่าผู้พัฒนาเกมเขาทำเอฟเฟกต์เสียงมาดีมากจริงๆนะเว้ย ดูดิโวโว โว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 โอ้ยเมื่อยวะเมื่อยปากวะ แล้วก็เนื้อมันเยอะจังวะทำไมไม่มีใครทำสตูกินนี่สตูผมก็ทำไว้ให้ทำไมเพื่อนไม่กินวะอุ้ย โอ้ทุกคน ผมได้กับดักของดีๆกับดักดีๆมาด้วยวะ ปึ๊บโอ้เป็นไงครับรั้วเลเซอร์ ปึ๊บ โหใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลยโคตรเท่เลยอ้าวไม่ไม่มีไม่มีเสียงเอฟเฟกต์แล้ววะโอเคตอนนี้ผมได้ทำการเคลียร์ยานแม่เอเลี่ยนเรียบร้อยนะครับแต่ไม่รู้นะว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรตรงอื่นอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีเอเลี่ยนมาบุกเราอีกหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวต้องลองดูต่อไปครับเมื่อเราใช้ดาบเลเซอร์ตีหมาด้วยโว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  โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะเริ่มไปช่วยเด็กแล้วนะครับช่วยเด็กให้ครบไปเลยดีกว่านะครับตอนนี้พวกเราช่วยไปกี่คนวะสองคนวะนอนแล้วนะอ้าวมีคนไปนอนแล้ววะ อ้าวทีนี้คนหนึ่งนอนครับ อีกคนหนึ่งก็ออกครับไหนอีกคนหนึ่งบอกว่าต้องการคนแบกแล้วผมคืออะไรครับเห็นผมเป็นหมาอย่างนั้นเหรอทั้งๆที่ผมก็อยู่แต่ทำไมคนหนึ่งก็ออกอีกคนหนึ่งก็ออกปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้นะแต่กับดักนี่อย่าให้ขาดครับกับดักนี่อย่าให้ขาดอยู่คนเดียวนะวางเข้าไปอยู่คนเดียว อีกแล้วฉันพออยู่คนเดียวแล้วมันก็ชีวิตสงบสุขอย่างเงี้ยแหละทุกคน เรายังไม่มีเข็มทิศผมเลยยังไม่รู้ว่ามันเลยยังไม่มีทิศทางบอกว่าเด็กอยู่ไหนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินตามทางไปก็ได้ตรงนี้พันเมตรผมพร้อมในการช่วยเหลือเด็กทุกคนบอกว่าผมเป็นคนไม่ดีอะไม่ใช่นะเว้ยจริงๆในคลิปที่แล้วที่ผมแบบว่าไงลักพาตัวเด็กอะไม่ใช่จริงๆผมเอาไปดูแลดีนะครับ โอเคเจอแล้วได้เวลาเคลียร์หมาก่อน กลายเป็นว่าผมไม่ได้ใช้ปืนเลเซอร์เลยอะอันเนี้ยโอ้โหคลาสตัวเองแท้ๆ เสียไป สองพันห้าร้อย Robux แต่ไม่ได้ใช้เลยไปชอบอันนี้มากกว่าแต่จริงๆมันดีนะมันดี โหแต่ยิงหมีไม่เข้าเลยวะยิงหมีไม่เข้าเลยอะ โอ้โหปืนเอเลี่ยนยิงหมีไม่เข้าเลยอย่างนี้ก็เจอไรเฟิลผมไปดิ แมปเข้าให้เจอแบบเดิม โอ s คูล อ้าวลืม reload หันมาหน่อยครับสุดหล่อ หันมาหน่อยครับเออแบบนี้แหละ อ่าวิ่งมาครับสุดหล่อ เออแบบนี้เลยครับ มาสุดหล่อครับเยี่ยมนะเยี่ยมนะทำแบบนี้เลยดีลูก เอ้ยอย่างนี้ในกล่องก็มีโอกาสที่เราจะเปิดได้นี่ปะพวกปืนเอเลี่ยนอะใช่ปะ ทุกคนจะสับสนนะเว้ยถ้าผมพูดว่าปืนเอเลี่ยน หมายถึงปืนนี้ นะครับปิ้วปิ้วนะครับแต่ถ้าผมพูดว่าปืนเลเซอร์หมายถึงปืนรูมอันนี้นะครับ อย่าสับสนนะเด็กคนที่สามกลับบ้านกัน ทำฟาร์มเพิ่มไปอีกสองอันเลยทุกคนครับ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้ เยอะๆครับเยอะๆโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กคนสุดท้ายทุกคนคิดว่าถ้าเกิดผมเล่นจบเก้าสิบเก้าวันเนี่ยผมจะอัพเป็นเลเวลสองป่ะวะคลาสไซบอร์กที่ผมซื้อมาผมไม่ได้ดูด้วยว่า quest ไม่ให้ทำอะไรอาจจะให้ฆ่า monster ด้วยปืนเลเซอร์ได้เลยนะครับแต่ว่าเรา เฮ้ยผมไม่ค่อยได้ใช้ปืนเลเซอร์ฆ่า monster เลยดีกว่าโอ้โหต้องใช้แล้วไม่งั้นมันจะไม่อัพเวลเนาะ ไปไปมามา สรุปเล่นแบบว่าเล่นนานๆเข้า ปืนเลเซอร์มันชักจะดีกว่าว่ะ เพราะไอ้ปืนปิ้วปิ้วปืนเอเลี่ยนเนี่ยมันยิงไม่ค่อยเข้าแล้วว่ะ ปืนเลเซอร์กลายเป็นดีกว่าแล้วตอนนี้ มันยิงเข้ามากกว่าเห็นปะ damage เยอะกว่าแล้วก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวด้วยครับ เอ้ย เอ้ย เด็กเลือดลดเหรอ เด็กเลือดลดได้ด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ยผมยิงเด็กตาย <laughs> เอ้า อ๋อ เด็กไม่ตายใช่ไหมถ้าเด็กเลือดลดเด็กไม่ตายโอเค ก็ยังชั่วหน่อย นึกว่าเด็กตายได้งงเลย ต้องไปช่วยใหม่เหรอ เรียบร้อยไปครับ โอเค เด็กคนสุดท้ายไปครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะนะ เพราะว่าตรงหน้าอัปเดตเขาก็เขียนเอาไว้ว่า ยู เอฟ โอ บินวนอยู่แถวป่า ก็คงไม่มีอะไรมากมายแล้วทุกคน แล้วก็ไปยานแม่ ยู เอฟ โอ มาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ช่วยเด็กครบสี่คนแล้วด้วย สำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้เลยครับ ก็ได้ทำภารกิจทุกอย่างสำเร็จแล้ว แล้วก็ได้เล่นปืนอย่างเมามัน เล่นไปเต็มที่เลย นี่เอาไปทีหนึ่ง อาวุธที่ผมเจอนะนะครับ ทุกคนจากอัปเดตเอเลี่ยนก็คือ อันแรกเลยที่ผมซื้อมา laser cannon ครับ เป็นปืนยิงเลเซอร์ครับ แบบนี้นะครับ อีกอันนึงเป็น ray gun ครับ ray gun นี่ก็ drop ได้ด้วยผม drop มาจากตรงนี้เลยครับ พวกนี้นะครับ หรือถ้าซื้อมันก็จะมากับคลาสเอเลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็จะยิงแบบ ปิ้วๆ สนุกดีอันนี้ และอีกอันนึงไป drop มาจากกล่องบนยานแม่นะครับ นี่เลย ดาบเลเซอร์วูมวูมเห็นป่ะ อันนี้สุดยอดเลยครับ เออ มีอีกอันนึงลืมไป เสื้อเกราะนะครับ ใส่อยู่ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ